ตอนนี้ท่านท่านสจได้มาอยู่ที่จุดเกิดเหตุครับได้มีลมพายุฤดูร้อนครับพร้อมลูกเห็บครับ บ้านเป้าครับ ตอนนี้ผมกบสายป่าได้ยืนอยู่ที่บ้านเป้าครับ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ วันพุธที่สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เวลา
บ้านนายสมควรโพธิวงศ์
มันมาช่วงไหนพ่อ จักโมงครับพ่อฝนลมมานี่ประมาณจักโมงครับ
ประมาณชั่วโมง
ห้าโมงสี่โมงห้าโมงได้ปะ
ห้าโมงฝันมาห้าโมงนี่แหละ
โดนเติบปะครับ
ห้าโมงห้าโมงครึ่งประมาณห้าโมงครึ่งครับ
ตกตกโดนเติบปะพ่อ
โดนเติบอยู่
แห้งบักคักเล่นปะครับบ่มบัมบัมเล่นปะ
แต่ว่าอยู่ในบ้านไปเห็นว่ามันแห้งเลยอยู่ใน
เป็นวะ
ลมแห้งลมแห้งแต่ฝนฝนกับ
ฝนบ่ปานไหน
ฝนแห้งเติบอยู่ ฝนแห้งเติบอยู่ ห้าโมง ห้าโมงครึ่งนี่แหละครึ่งห้าโมงครึ่งไปห้าโมงครึ่งรถ
อันนี้ตำบลยังนะสจครับ
ตำบลไม่หวาน
มันหวานบ่
ล้มมันไปจุดเดียว
น่าจะตำบลนอนหวานเท่าน่าจะมีหลังเดียวนะครับเนาะเพราะว่ายังไม่ได้
รับแจ้งแค่หนึ่งหลังครับ
รับแจ้งแค่หนึ่งหลัง รับแจ้งปุ๊บนี่คือท่านสจลงพื้นที่ปั๊บครับผม
ยีนั่นกันนี่ละ มันเข้านี่แหละ
ครับ ไอ้เบิ้ล สร้างข้างไหนไม่ได้เบิ้ลล่ะ แม่นครับ
อยู่ในบ้านตอนฟ้าล้มฟ้าฝนเกิด
บ้านหวาน พอดีบ้านหวานเขามาเฮ็ดเขามาเฮ็ดที่นั่นรับเฮ็ดเฮ็ด
นี่นี่มันมันว่าที่กองใช่ไหม
ค่ะมันยกไปทั้งแถบเลย
ครับนี่คือสภาพ หลังคาครับ ยกไปอยู่ทางโค้งทางแถบเลยครับ แต่นี่ก็คือกิ่งหมกส้มผู้ครับ หักโค่นลงมาครับ แล้วก็หลังคาเปิด ซึ่งเพิ่งได้รับรายงานว่ามีหลังเดียวครับในตำบลบ้านหวานครับ นี่คือสภาพนะครับ พัดออกมาทางแถบแบบนี้เลยครับ อยู่ในป่ากับมีนะครับ และนี่ก็คือพื้นที่บ้านเป้าครับตำบลบ้านหวานอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ โอ้โห ตะปูสังกะสีเต็มหนทางเลยครับ พ่อครับ ตะปูสังกะสีเต็มเลยครับนี่ ล้วนๆเลยครับเดี๋ยวโอ้ต้องเก็บออกแล้วครับนี่รถเหยียบนี่เรียบร้อยเลยครับนี่ตะปูสังกะสีล้วนๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ตะปูสังกะสีล้วนๆเลย เอามาเจ๊กูมาเจ๊ตะปูซอยได้เนี่ยตะปูสังกะสี เต็มหนทางเลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวรถมาเหยียบหัวเลยครับเนี่ย แมนเบอร์เลยครับเนี่ย อ่ะมาซอยกันเก็บครับแมนเบอร์เลยครับเนี่ย
ยายว่ามาเขากล้องน้ำเจ้านะ
นี่ดอกนึง โอ้โหแสดงว่ามีรถผ่านไปแล้วเด้เนี่ย
รถจะเข้าแล่นหลายคัน
แสดงว่ารถผมกับสิบ่เหยียบแล้วครับเพราะว่าผมกับแลนมาให้กันครับ
ช่วงเจ้าของมาบ้านน่ะนะฝนยังบ่เซาเลยเนี่ย
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า ตะปูสังกะสีครับ ล่มล่มหอบสังกะสีออกเดี๋ยวเก็บตะปูออกกันครับรถสีหัว นี่ครับพี่น้องครับคือสภาพ ไปยังนก ไปอะไร ฮะ ว่ายพายุเปิดหลังคาแล้วไปครับไปเลยไปเลย เก็บตะปูสังกะสีออกใช่ไหม เอาเลยครับ <laughs> เก็บหลักฐานครับ เต็มเดินทางเลย
เจ้าไปเห็นยังซื้อน่ะว่าเป็นไหนนี่นี่ คนน่ะ มอเตอร์ไซค์
โอ้ต้องหาแนวมางัดออกแล้วครับนี่ครับ เอาต้องเอาค้อนมางัดออกก่อนแล้วครับนี่ ทางโค้งนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่
สารวัตร สารวัตรครับ สารวัตร ค้อนมาตีแต่นะรถเหยียบ เอาอันนี้ออกเนี่ย
เป็นบ้านเป็นบ้านไม้สองชั้นครับ ว่าบริเวณนี้ มีอยู่หลังเดียวครับ อืม
บ่เป็นหยังเลย บ่มีหยังเกิดขึ้น